ใส่ปุ๋ยไปแล้วทำไมต้นยังเหมือนเดิมนะครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ ยิ่งใส่ปุ๋ยไปยิ่งไม่โตนะครับ ต้นยิ่งเหลืองนะครับ ใบก็แคละใครเจอปัญหาแบบนี้อยู่ หยุดก่อนนะครับ ฟังคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องปุ๋ยให้ฟังสักนิดหนึ่งอย่าเพิ่งใส่แต่พืชตะพือนะครับ คือปุ๋ยเนี่ยโดยเฉพาะตัวกลางนะครับ เอ็น พี เค นะครับ ต้น ดอกผลเนาะ ไอตัวกลางนี่แหละที่เป็นปัญหามันคือเราใส่ไปเยอะๆครับ เมื่อฟอสฟอรัสนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมปุ๋ยตัวกลางคือฟอสฟอรัสครับใส่ไปเยอะๆมันตกค้างในดินแล้วมันก็ไปบล็อกตัวอื่นนะครับบล็อกไนโตรเจนบล็อกโพแทสเซียมนะครับแล้วก็บล็อกธาตุรองธาตุเสริม ยิ่งใส่ก็ยิ่งบล็อกมากกลายเป็นต้นไม้มันเอาไปกินไม่ได้นะครับ มันก็เลยเหลืองนะครับนี่ ถ้าไม่ใช่ว่าสาเหตุมาจากของต้นทุเรียนเองหรือระบบรากที่ไม่ไม่ดีนะครับ ทีนี้ถามว่าวิธีแก้เราจะแก้ยังไง ก็ง่ายๆสไตล์ดั้มนะครับ ใช้ฮิวมิกไปเลยครับ เพราะว่าฮิวมิกเนี่ยเขาจะช่วยนะครับ ปรับโครงสร้างดินแล้วก็ ปลดล็อกพวกธาตุอาหารที่มันถูกล็อกในดินเนี่ย พืชก็สามารถเอามาใช้ได้ ต้นก็สามารถกินได้ แตกยอดได้ บางคนเอาไปใช้แล้วก็เห็นผลดีมากครับ คือบอกว่า แค่ใส่ไปอ่ะมันก็แตกยอดแล้ว คือจริงๆครับฮิวมิกเนี่ยมันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ มันเป็นสารปรับปรุงดิน เราต้องใช้พร้อมปุ๋ยนะครับ ที่ทีนี้ถามว่ากรณีใส่ไปแล้วทำไมต้นไม้มันแตกยอดล่ะ ในเมื่อมันไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ คือมันมีของเดิมอยู่แล้วในดินนะครับ อย่างที่กล่าวไปช่วงต้นไง เราใส่ไปเยอะๆแล้วมันไปบล็อกอยู่ในดินนะครับ มันก็ไปช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารออกมา ต้นพืชก็เลยกินได้ ก็เลยแตกยอด แต่บางกรณีนะครับ สภาพดินที่มันไม่มีปุ๋ยเนี่ย เราไป ใส่เข้าไปมันก็ไปปรับสภาพ มันยังไม่มีปุ๋ย ดังนั้นเราใช้ร่วมกับปุ๋ยไปเลยครับ ไม่ว่าจะผสมนะครับ ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์ผสมหว่านก็ได้นะครับ หรือจะผสมน้ำรดก็ได้นะครับ หรือจะปล่อยกันตามระบบน้ำก็ได้ ใช้ง่ายๆครับ แค่เดือนละครั้งนะครับ ต้นเล็กๆก็ใช้หนึ่งช้อนต่อหนึ่งต้น ก็วิธีการใช้ยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวตามส่งรายละเอียดให้ครับ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ในการใส่ปุ๋ยทำให้ต้นไม้โตครับ